อยากจะแปลงข้างนักเรียนนะ
คุณครูเขียนสวยๆเลยไหมคะ
เรื่องของครูครับ
สวัสดีค่ะคุณครูรณรงค์
นักเรียนทุกคนวันนี้เราจะมาเรียนเรื่องอะไรครับ
รามเกียรติ์ตอนศึกมายาลาภ
มายาลาภเนี่ยคือใครครับในเรื่อง
มายาลาภร้องเพลงแฟนใหม่เธอนะ
อ้าวหลับแล้วเหรอ
นักเรียนครับมันใช้เวลานอนไหมครับครูสอนอะไรเนี่ยนักเรียนรู้เรื่องมั้งไหมวันนี้
หนูขอโทษค่ะ หนูไม่ได้ตั้งใจค่ะ หนูขอโทษค่ะ
ทีหลังอย่าหลับอีกนะครับ
ค่ะ หนูขอโทษค่ะ
เอาละครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเรียนกันต่อใน เรื่อง มะปรางทำไมวันนี้มาสาย
หนูขอโทษค่ะอาจารย์ ช่วงนี้หนูทำงานไปด้วยแล้วก็เรียนไปด้วย หนูเลยยังจัดสรรเวลาไม่ถูกค่ะ
เธอต้องรู้จักบริหารเวลาให้เป็นนะ
ค่ะ
ต่อไปนี้ แล้วก็ผลการเรียนเธอในเทอมเนี้ยค่อนข้างแย่นะ
ค่ะอาจารย์
เธอจะปรับปรุงยังไงดี
หนูจะจัดสรรเวลาให้มากขึ้น แล้วก็ให้ดีกว่าเดิม แล้วก็จะแบ่งเวลาในการทำงานส่งอาจารย์ให้ดีขึ้นค่ะ
เธอทำให้ได้อย่างที่พูดนะครูจะคอยดู
ค่ะอาจารย์ ขอบคุณค่ะ
วันนี้หิวมากเลยกินอะไรกับข้าวก็หมดแล้วอ่ะ
ไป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 
อ้าว
ส้มโอ ฟักแฟงแตงโม ใส่
มีอะไรแนะนำเราบ้างไหม
เราว่าลูกชิ้นอันนี้อร่อย
ลูกชิ้นปลา อ้าวแล้วป้าปางมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
เรามาหารายได้เสริมหลังเลิกเรียน
เออป้าปางวิชาครูบุญช่วยอ่ะมีงานกลุ่มนะเอาไว้เรานัดคุยกันกลุ่มกันไหม
จริงเหรอ
แล้วเราจะไปที่ไหนกันดีอ่ะ
ห้องเขาไหม แต่ว่าต้องรอเขาเลิกงานก่อนนะ
ได้เลยโอเค
โอเค ไว้เจอกัน เดี๋ยวรอสักครู่นะ
โอเค
โอเค
ฟักแฟง
ขอบคุณนะป้าปางเราสแกนจ่ายไปแล้วนะ
ได้เลย
ประตูทำไมประตูหอเธอแปลก
มะปรางดูไม่ค่อยโอเคเลยเป็นอะไรหรือเปล่า
อืมช่วงเนี้ยเรียนก็หนักงานก็เยอะไม่รู้จะทำยังไงดีมันกระทบไปทั้งหมดเลยอ่ะ
เอางี้ไหมเวลามีอะไรอ่ะบอกพวกเราได้เราอยู่ด้วยกันอย่างเงี้ยนั่งคุยกันได้
ใช่ใช่ใช่เวลามีปัญหาอะไรก็ปรึกษาพวกเราได้ตลอดเลยยังไงพวกเราก็เป็นเพื่อนกัน
อืมขอบคุณนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาประกาศคะแนนสอบของแต่ละคนนะครับ โดยคนแรกมะปรางได้ A ครับ ถัดมาน้อยหน่าทุกคนลองเดาได้เกรดอะไร A หรือเปล่า A ลบหรือ A บวก คำตอบคือ A ครับ ส่วนแตงโมในเกรดค่อนข้างสาหัส คะแนน present ไม่ ก็เรียกว่าคาบเส้นนะ แต่ก็ A ครับ ส่วนฟักแฟง ในคาบก็ตั้งใจเรียนนะครับแต่อาจจะพูดมากไปนิดนึง แต่ การ present ดีครับก็ได้ A เหมือนกัน ส่วนส้มโอ อยากได้เกรดอะไรครับ
เอค่ะ
A หรือเปล่า เขา A กันหมด4คนแล้วส้มโอจะ B หรือเปล่า
เอค่ะ
A แน่นะ
เอค่ะ
คำตอบคือ A ครับ ก็ขอบคุณนักเรียนทุกคนนะครับที่ตั้งใจเรียนและเกรดออกมาได้ดีหวังว่านักเรียนทุกคนเนี่ยจะพอใจกับเกรดตัวเองนะครับ ก็วันนี้ก็เท่านี้ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
มันเป็นไป แม้มันจะยากเย็นเพียงใด จะอยู่ข้างๆเธอ อยากจะบอกให้เธอรู้เธอจะมีฉันข้างกายก็เป็นเพียงอารมณ์ที่อ่อนไหวฉันจะรักมันเอง สิ่งต่างๆที่เธอฝันเธอจะมีฉันข้างกายไม่ว่าจะเจออะไรสักเพียงไหนฉันจะรักมันเองให้ฉันเดินไปกับเธอ